ตอนนี้นะคะรับตำแหน่งเป็น Corporate Communication Director อยู่ที่บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชน หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามปุ้มปุ้ยค่ะ พอดีโชคจังหวะดีในจังหวะนี้คือก่อนหน้านี้แอร์ก็มีออกไปเนี่ยพักดูลูกนะคะเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปี จังหวะนี้หลังจากไกเสริมเสียก็เลยต้องกลับเข้ามาช่วยงาน ซึ่งเป็นจังหวะดีที่ลูกๆเนี่ยก็โตพอสมควรแล้วก็เข้าโรงเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาค่อนข้างชัดเจน ก็คือทุกเช้าเราไปส่งลูกเสร็จแล้วก็อาจจะมีแวะพบปะกับเพื่อนฝูงนิดหน่อยตอนเช้าก่อนที่จะเข้าออฟฟิศนะคะแล้วก็ทำงานเสร็จเราก็กลับมาเจอลูกๆตอนเย็น เอ่อเราก็ใช้เวลาว่างทั้งหมดกับลูกอะค่ะ ถ้าวันหยุดหรือว่า half term break ก็จะพาไปต่างจังหวัด หรือว่าไปต่างประเทศเพื่อให้เด็กๆได้มีประสบการณ์อื่นๆด้วย ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นอะไรนะคะ ก็ให้เขาเป็นตัวเอง สิ่งที่เราช่วยเหลือได้ก็คือว่าทำให้เขาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนนะคะ หลังจากไกเสริมเสียเนี่ยจริงๆก็เป็นวิธีพี่ดูแลน้องด้วยส่วนหนึ่งก็คือช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ ตอนเช้าลูกๆก็รับผิดชอบตัวเองเอ่อตื่นเองตั้งนาฬิกาปลุกเอง พี่ๆทั้งสองก็มาดูแลน้องเรียกน้องไปโรงเรียน ตอนกลางคืนก็รับผิดชอบตัวเองในการทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จอ่านหนังสือหรือว่าจะเล่นเกมอะไรก็อันนี้ก็คือแล้วแต่เขาจัดสรร แต่ถ้าเกิดว่ารับผิดชอบในส่วนของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่ก็จะปล่อยให้มีกิจกรรมของตัวเองได้ ก่อนนอนก็เราก็ฝึกเขาเป็นระเบียบอะค่ะว่าก่อนนอนเราก็เอาเขามาอ่านหนังสือด้วยตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่ยังอ่านหนังสือไม่ได้ก็เราอ่านให้เขาฟัง พออ่านได้ก็สลับกันอ่าน อาจจะคุณแม่อ่านหน้านึงลูกอ่านหน้านึงจนโตขึ้นลูกๆก็เหมือนรักการอ่านมากขึ้นค่ะ ความสุขณวันนี้ก็คือจริงๆแล้วจะบอกว่าการที่เราได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราเอ่อคิดอะไรได้มากขึ้นนะคะ การที่ไกเสริมเสียในระหว่างที่อายุยังน้อยอยู่ เราก็ทำให้เห็นสัจธรรมของโลกเกิดแก่เจ็บตาย ทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติหรืออะไรที่เราขวนขวายเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็มันก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขมีสติ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในปัจจุบันหลังจากนี้เนี่ยเราก็คิดว่า เราดำรงชีวิตแบบมีสติมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น การทำอะไรต่างๆ หรือว่าแบบแผนอะไรแบบนี้คิดว่าลูกๆก็คงเห็น ก็คือเราผ่านการเสียใจที่ค่อนข้างหนัก เราก็บอกว่าเราก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง โดยการที่เราก็เสียใจเต็มที่ ลูกๆก็เห็นเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไร เพื่อให้ลูกเห็นว่าการที่เราเจอปัญหาเนี่ย ทุกคนก็เจอปัญหาหมดเสียใจได้ พอคุณแม่เสียใจในระหว่างสักประมาณระยะหนึ่ง สองสามวัน แล้วคุณแม่ก็ดีขึ้น แล้วคุณแม่ก็เดินต่อไป ในช่วงที่คุณพ่อเสียอาจจะเสียใจเยอะหน่อย นานหน่อย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ก็เดินต่อไป ก็คือชีวิตก็ดำเนินต่อไป แต่ว่าเราก็เอาบทเรียนหรือว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นประสบการณ์ชีวิต หรือว่าเป็นบทเรียนเป็นครูให้เรามีความคิดที่ เหมือนรู้เท่าทันมีสติมากขึ้นนะคะ เราก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดัน เพื่อให้เรามีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆได้ต่อไป ค่ะ จริงๆคติที่ยึดถือตอนนี้เลยก็มันก็อาจจะคาบเกี่ยวกับสโลแกนปุ้มปุ้ยนะปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้ม ก็ keep smiling ปุ้มปุ้ยก็พูดเสมอว่าเรา keep smiling แล้วก็ enjoy ก็เติมเองว่ามันเป็น enjoy every moment ก็คือเราก็ยิ้มกับทุกปัญหานะคะ แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบัน กับสิ่งต่างๆรอบๆข้าง คงไม่รอว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จแล้วลูกประสบความสำเร็จแล้ว เราก็ถือว่าทุกวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เราก็เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์รอบข้างนี่แหละ ความสุข ในณปัจจุบันวันนี้ที่มาถ่ายหรือว่ามาคุยกับน้องๆแชร์ประสบการณ์ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ที่เราหาได้ในทุกๆวัน หรือว่าวันไหนที่เรามีเวลาเราเล่นกับลูกแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้ว